ขอเชิญพี่แจ๊สครับ
เชิญครับ
โอ้โห
อันนี้
เตรียมสูตรมาก็ไม่ให้กูใส่ด้วย
คนต่อไป
คนต่อไปครับ
ครับผม
พี่นิกครับมโนฮะในเรื่องชื่อมโน นะครับแล้วคนต่อไปนะครับ
ครับผม
สายสิญจน์นะครับพี่โต๊ดครับโต๊ด
พี่โต
ครับผม
ในเรื่องรับบทเป็นสายสิญ
สายสิญ
ชื่อสายสิญ
รอก่อนสามคนก่อน
ครับ
รอแป๊บหนึ่ง
นะ
พี่แจ๊คอยากพูดอะไรไหมพูดเลยเพราะว่าพิธีกรเราใหม่มาก
พิธีกรใหม่มาก
ผม
ไม่
ก็ให้ผมสัมภาษณ์ตัวเองเลยไหมครับ
ผม
พี่แจ๊คสัมภาษณ์พี่นิกแล้วกันแล้วก็เนี่ยสัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์พี่ด้วยนะ
ครับผม
เดี๋ยวผม
ขอสัมภาษณ์ด้วยนี่กูทำอะไรหลายอย่างแล้วเกินนะที่เนี่ยครับผม
ต้องทุ่มเทพี่ตะวันนี้
น้องนิกฮะวันนี้ผมรู้สึกว่าเป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งแบบนะฮะที่เราจะต้อง ทำนะฮะที่ไม่เคยได้ทำแบบเมื่อก่อนเลยเดี๋ยวนี้จะมาเป็นบทเรารับบทเป็นบทอะไรฮะ
โหเรื่องนี้เล่นเป็นเด็กแว้นเลยฮะจริงๆหนังทุกเรื่องพี่พศเนี่ยปูมาหล่อทุกเรื่อง
ครับ ครับ
อย่างไวเป้เนี่ยหล่อมาก
ครับผม
อย่างเลิฟเคี้ยวนี่ก็หล่อมาก
ครับ
เรื่องนี้นี่เหมือนตัวตลกเลยฮะมาเป็นหน้าขาวปากแดงเลยฮะมาเป็นทรงแบบพี่เทพิทักษ์เลยฮะอันนี้
ทำไมฮะ
มีเชฟพิทักษ์ด้วย
เทพิทักษ์ด้วย
กำลังดังเลยตอนนี้
โอ้เป็นไอดอลเลยนะ
เป็นไอดอลเลย
ครับผม
สัมภาษณ์พี่แจ๊ดมากแล้วพี่แจ๊ดรู้สึกยังไงในวันแรกที่ชวนมาเล่นเป็นพระ
นี่เปิดตัวหนังอะไรสัมภาษณ์กันเอง ครับผมก็
กระชับ
จริงๆแล้วอยากเล่นนะเพราะปกติผมไม่เคยเล่นด้วยบทแบบนี้อะไรแบบนี้ครับปกติเล่นไปเรื่องไหนมันก็เล่นเป็นตัวเองก็ส่วนใหญ่แต่นี่ว่าถือว่าพลิกบทบาทครับได้เป็นพระด้วยอะไรเงี้ยก็สนใจก็เลยมาทำการแสดงเรื่องนี้นะฮะครับผม
ครับ แล้วก็สัมภาษณ์พี่พศด้วยครับพี่พศมีแนวคิดยังไงบ้างครับทำหนังเรื่องนี้
นี่มึงเอาจบทีละคนได้ไหม
ก็มันจะได้สลับกันไงพี่
อ๋อก็เป็นผู้ดูแลครับแล้วว่าผู้กำกับเรื่องนี้จะเป็นผู้กำกับทีมใหม่นะครับเพราะว่า
อ๋อ
เราก็เป็นโปรดิวเซอร์คอยดูแลไปนะครับแล้วก็เขาก็ทำงานกันตามภาษาเรื่องเราก็คอยคุมอีกทีนะครับ
ด่าเก่งไหมทีมใหม่นี่ด่าเก่งไหม
ทีมใหม่ด่าเก่งมาก
ครับผม
ด่าทั้งวันครับผมนะครับ
ครับผม นะฮะ น้องโต๊ะนะฮะวันนี้รับบทเป็นอะไรฮะหลวงพี่แจ๊ด
รับบทชื่อว่าสายสิงครับ
ครับผม
เขาเป็นเด็กวัดเนี่ยนะครับตอนแรกเป็นเพื่อนกับพี่แจ๊สครับแล้วก็มีเหตุที่ทำให้พี่แจ๊สต้องบวชครับเรามาเป็นเด็กวัดครับมีผมกับพี่นิกครับ
ก็เราสามคนก็จะอยู่ด้วยกันเดินเรื่องด้วยกันตลอดนะฮะ
ครับผม
ถ้าเกิดถามพี่แจ๊ดว่าการที่ได้แสดงภาพยนตร์เรื่องหลวงพี่แจ๊ดเนี่ยด้วยความที่มีผ้าเหลืองอะพี่แล้วพี่เป็นคนที่ฮาอยู่แล้วเป็นคนตลกอยู่แล้วมันยากไหมพี่ที่จะแสดงการเป็นหลวงพี่แจ๊ดแบบนี้
นี่คุณดำรงพุทธาหรือเปล่าครับเนี่ยถามผมอยู่เนี่ยว่าทำไมเขาจริงจังอะไรขนาดนี้
เต็มที่อยู่แล้ว
ครับผม
ในหนังจริงจังกว่านี้อีก
นี่สมก็เป็นเด็กบ้านของจริงนะครับผมในคนนี้นะครับปั้นกันเองหมดเลยก็คือถ้าใน part ของพระเนี่ยผมว่ามันจะเป็นนิ่งขึ้นซะมากกว่าแต่ปกติในมุกเนี่ยมันก็เป็นทั่วไปแต่ว่าเราจะต้อง save อะไรบางอย่างหน่อยแล้วก็ใช้อิริยาบถของพระในการทำการแสดงอะไรแบบนี้ครับผมคุณดำรงพุทธาครับผมมาก
ขอบคุณมากครับผม
ครับผมตรงต่อที่คุณดูสัญญาไว้ครับ
ครับพี่พศครับแล้วนักแสดงเรื่องนี้เนี่ยมันมีก่อนหน้านี้มันมีบอกว่าพี่พศเอา
ยังมีนักแสดงอีกหลายท่านเลยนะครับยกตัวอย่
หลายคนเลย
ตัวอย่างพี่ท็อฟฟี่พี่อี
พี่สุเทพศรีใส
หนูเล็กแล้วก็ตุ๊กกี้แล้วก็แพท
พี่หยองลูกหยีด้วย
พี่เทพเยอะแยะไปหมดเลย
ครับผม
นะครับแต่มาด้วยเดี๋ยวยังไงขอเชิญข้างล่างด้วยนะครับแล้วพ่อเธอก็เล่นด้วยเนี่ยพ่อเธอ
พ่อผมเล่นด้วยนะครับผม
เล่นเป็นลุงโดมนะครับ
น้องเกดด้วยน้องเกด
นะครับหลายคนนอกจากนี้เราหนังภาพยนตร์เรื่องนี้ยังมีนางเอกด้วย
ครับมีนางเอกด้วย
เอานางเอกขึ้นมาก่อนเลย
นางเอกเชิญนางเอกครับ
ขอเชิญโยชิครับโยชิ
โอ้ย
โยชิเชิญนะครับแล้วก็น้องฝ้าย
น้องฝ้าย
แก๊งนางเอกแก๊งนางเอก
มีใครครับพี่พศ
เอาขึ้นมาหมดเลยมั้ย
น้องรุ้งเชิญมาครับ
พี่อีทท็อฟฟี่ขอเชิญเลยพี่หยอง
เชิญเลยครับพี่หยองครับพี่เทพครับ
พี่เกดลายพราง
ขอเชิญนักแสดง
พี่บิวขึ้นมาเลยพี่บิว
พี่หนูเล็กพี่หยองลูกหยีพี่ท็อฟฟี่3 บาท
จะได้ดูหนังกัน
ครับผม
ตกใจ
อะไรจะทำกับพี่เยอะแบบ
เอาคุยอะไรหน่อยคุยอะไรฝากหนังได้ดีไหม
ไปนั่งมึงก็ใส่มาเส้นสั้นเชียว
ครับ
มีงามไส้
ครับโยชิ
ทางนี้ได้ครับพี่ทางนี้ได้
พอดีวันนี้พี่แพทกับตุ๊กกี้อัดรายการพี่แพทกับตุ๊กกี้คนเดียวกันป่ะคนละคนแพทอัดรายการอยู่แล้วตุ๊กกี้ก็แพทถ่ายละครส่วนตุ๊กกี้ก็อัดรายการยังไม่เลิกเพราะพี่เทพเพิ่งไปอัดรายการกับตุ๊กกี้มา
ครับผม
แล้วขอเสียงปรบมือปรบกับเด็กวัดหน่อยเด็กวัด เด็กวัดขึ้นมาเลย
เด็กวัดครับ
เด็กวัด
เด็กวัดมาทีพวกพี่ๆหมอ
อันนี้เด็กวัด ไม่มีเด็กวัดที่ไหนหล่อที่นี่อีกแล้ว
ในวัดมีพระอยู่สององค์เด็กวัด50 กว่าคน
ครับ
พ่อดมนะฮะ
พ่อไม่ได้เกี่ยวเหยียบยืนตายหาเลยไม่รู้เรื่อง
ขึ้นมาเอาซะพวกกูไปพวกก่อสร้างไปเลย
พ่อนั่งระวังระวัง คนแก่แล้วจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้
ไม่ฮะโยชินั่งครับโอเคครับ
โยชิระวังกุนเชียงนะครับ
โยชิเล่นเป็นอะไรนะ
เล่นเป็นอะไรจ๊ะ
เล่นเป็นเน็ตไอดอล
เน็ตไอดอล
เน็ตไอดอลพูดดังๆลูก
เล่นเป็นเน็ตไอดอลค่ะ
ดังกว่านี้ได้ไหม
เน็ตไอดอลค่ะดอล
โอ้ดอลน่ารักมาก
ครับผมแล้วพี่เทพเล่นเป็นอะไรครับ
ผมเป็นเด็กวัดครับ หน้าตาใกล้เคียงกันหมดเลยครับ
โอ้ครับผม
แล้วคนนี้เล่นเป็นอะไรครับผมไม่เห็นเลยในเรื่อง
ใครครับ
เป็นพ่อมึงไง
นี่ไง
เด็กใหม่ข้าลาวเด็กใหม่พจน์อานนท์ข้าลาวขอโทษเด็กใหม่พจน์อานนท์
อยู่ในค่ายนี้อย่าก้าวร้าวครับพ่อ
ครับผม
เป็นพ่อใครครับ
พ่อแจ๊ด
พ่อแจ๊ด
แล้วเล่นกี่ฉากครับ
โอ้โห
พี่
บ้าเส้นสมอง
โอ้โห คนอายุขนาดนี้
ครับผม
ครับผม
เดี๋ยวมีพี่อีทพูดหน่อยไหมพูดได้ไหม
สบายดีสวัสดีครับหลวงพี่สังหลวงพี่อังครับ
พี่ท็อฟฟี่ด้วยฮะ
เล่นเป็นอะไรครับ
เล่นคู่กันเล่นคู่กัน
พี่อีทเล่นเป็นอะไรครับ
ผมเล่นเป็นหลวงพี่สัง แล้วก็นี่หลวงพี่คังนะครับ
ใช่เปล่า
ฮะ
ผมสังพี่คัง
รวมกันหลวงพี่สังคังทั้งสองคนเนี่ยมันแน่นอน
ครับผมแล้วนักแสดงสายคลองเปรมฮะว่าไงฮะ
นักแสดงสายลาดยาวนะครับ
สายลาดยาว
สายคลองเปรม
คลองเปรม
เล่นเป็นมือปืนครับอยากจะบอกว่าฝากเอาไว้ด้วยหนังเรื่องนี้สนุกมากๆขนาดผมไปแค่แสดงแค่ฉากเดียวเท่านั้นน่ะ
พูดกี่ประโยคครับพูดกี่ประโยคครับ
สองปิ้วปิ้ว
ปิ้วปิ้ว
ติดตามมาด้วยฮะเก่งลายพรางนะฮะ
แข็งแรงดิ
สองประโยค
ปิ้วปิ้ว
ปิ้วปิ้วสองประโยคเท่านั้น
ปิ้วปิ้ว
ใช่ครับ
ครับผม แล้วยังไงต่อครับ
แล้วไงต่อ
เปิดตัวหนังอะไรไม่มีพิธีกรไม่มีอะไรเลย
ไม่มีฮะ
ตกลงให้เป็นตกลงให้เป็น
กูรูฟิล์มไม่มีจ้างคนอื่นฮะ
นี่พิธีกรช่อง8
นี่
ยังไงก็ฝากหนังกันดีกว่านะครับพี่แจ๊ดฝากหนังก่อนเลยหนังจะฉายวันที่ 6 เมษายนนะครับพี่แจ๊ดฝากหนังหน่อย
6 เมษายนนี้นะครับผมเชื่อได้ว่าทุกท่านมีทางเลือกนะฮะที่จะไปดูหนังหลาย ๆ เรื่อง แต่ผมเชื่อได้ว่าเรื่องนี้ครับเราตั้งใจทำจริงๆนะครับผมว่าพจน์อานนท์และทีมงานจะได้หนังเรื่องนี้มานั้น ผมพูดได้เลยว่า เหงื่อตาแทบกระเด็นนะครับผมฝากไปด้วยครับหลวงพี่แจ๊ส 4G 6 เมษายนนี้
พากันไปดูเยอะๆ
ครับผม
เห็นใจพวกเราคนทำหนังอย่างผู้กำกับพจน์อานนท์ด้วย
ครับผม
กว่าจะหนังเรื่องนี้จะเสร็จขึ้นมา
ไม่ได้กำกับดูแลเฉยๆ
ดูแลเป็น produce
เป็น produce เป็น produce
กว่าจะได้มาแต่ละฉากท่านเห็นใจนะครับทุกบาททุกสตางค์คุ้มค่ากว่าจะเดินขึ้นเขากันก็ได้โอ้โหขอบคุณนะ
แล้วบอกว่าไม่ได้กำกับเอง แล้ววันนั้นใครด่ากูในกองวะ
คู่แฝด
ด่าโดยรวม
โอ้โหด่าเป็นทุกช็อตทุกช็อตทุกช็อตเลย
โซเชียล
วันนั้นมาคุม
เอาวันนั้นมาคุมเฉย
สนั่นโซเชียลเลย
ครับผม
เดี๋ยวผู้กำกับพี่คุณ produce ครับให้พระเอกผมฝากหนังสักนิดนึง
ยืนนะอย่างสง่านะ
ยืนแบบหล่อๆ
เพราะว่าผมเชื่อได้ว่าหนังเรื่องนี้ไม่มีใครมาดูพวกผมหรอกครับผมเชื่อผม เชิญนะฮะเชิญเลยฮะ
โชว์นิดนึงเรื่องต่อไปเป็นพระเอกคู่กับโต๊ะอีกแล้ว
ครับผม
โต๊ะร้อยเพชร
ครับผม
ครับผมก็ฝากด้วยครับผมหลวงพี่แจ๊ส 4G ครับผมรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมว่าหลาย ๆ คนอาจจะมองแง่ลบไว้ก่อนว่าเป็นหนังพระหนัง
ครับผมไม่ต้องสนใจฮะ
ว่าเอาพระมาล้อเล่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะก็อยากให้เปิดใจแล้วก็ลองดูครับผมรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
เฮ้ยเขาไม่พูดในโอ่งนะทำไมผมพูดมันครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมฝากไว้ด้วย
ให้หนูเล็กฝากหน่อยให้หนูเล็กฝากหน่อยตัวแทนผู้หญิง
มึงก็มาสั้นๆอย่างงามไส้ อย่าไปจกดิ
อย่าจกนะ
พูดเป็นคนที่ไหนเนี่ย
เป็นคนใต้ค่ะ
จังหวัดไหน
สงขลานี่
แล้วพ่อทำงานอะไร
เอาเล่นมุกเหรอเล่นมุกเลยเหรอ เขาก็ โปรโมทหนัง
เผื่อพี่น้องชาวใต้ฝากกับพี่น้องชาวใต้
แบบภาษาใต้
ว่ากับพี่น้องชาวใต้ที่นี่มีคนใต้ไหมคะ นี่
มีตั้ง3 คน
เยอะมากว่ากับพี่น้องชาวใต้นะคะนั่งตรงนี้ร้อยอย่างแรงพี่น้องอย่าเตะชาติเดี๋ยวลุกไปแล้วเล่นสีนั่งเดี๋ยวลุก
เอากลางนั่นก็ได้
อ๋อค่ะ
กูเริ่มปวดหัวกับมึงแล้ว
จะบอกว่าหนังเรื่องนี้หนูเล่นเป็นเมียพี่แจ๊ดค่ะ
จริงหรือเปล่า
จริง
ถ้าเป็นเมียจริงต้องหอมแก้มให้ดู
เอ้าคิดว่าไม่กล้าเหรอ
อ่ะลองดิ อ่ะหอมพี่แจ๊ดได้ต้องหอมพ่อตาด้วย
โอ๊ยไม่เอาอ่ะ
ไม่เอายังไง
ฝากหนังเรื่องนี้นะคะ
ฝาก
หนังเรื่องนี้นะคะรับรองค่ะทุกคนเข้าไปเนี่ยต้องมีแต่ความฮาฮาฮา ค่ะฝากด้วยค่ะ
ต่อไปเป็นตัวแทนคนอีสาน
ผมอ่ะ นี่นะ
มีคนอีสานมาอยู่นี่ครับขอเสียงคนอีสานหน่อยแล้ว
ถ้าคุณพูดอีสานมาคนกลางฟังไม่รู้คุณพูดอีสานเดี๋ยวผมแปลเป็นกลาง
คุณแปลได้เหรอพี่
แปลได้ครับ
อันพี่น้องครับคนอีสานมันเข้าหนังเรื่องนี้อยากเชิญชวนพี่น้องไปเบิ่ง
พี่น้องทุกท่านครับหนังเรื่องนี้อยากจะชวนพี่น้องมาชมกัน
มันสิหัวสิมวนหัวคักกระรอกกระเดียวหัวขี้แต่ขี้แตนเลยครับ
จะหัวเราะจะฮาสนั่นหวั่นไหวจนขี้แตกขี้แตก
ครับ มันสิบ่มีหนังเรื่องไหนห้าในโจกโลกฟ้านี่หนังในโจกโลกฟ้านี่บ่มีหนังเรื่องไหนสิมวนสำหนังเรื่องนี้แล้ว
ครับ
มาแล้วไหมแม่
รอบเลยขอบคุณเลย
ขอบคุณมากครับ
โปรโมทหนังทางคลองเปรมนะฮะ
ได้ยินไม่ชัดอะไรนะ
เดี๋ยวฮะถ้ามีชาวต่างชาติมาดูหนังของเราเราจะทำยังไงตัวเนี้ย
เดี๋ยวหนูจะโปรโมทให้ค่ะพี่พศ
ภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษได้ภาษาอังกฤษภาษาทุกอย่างได้หมดเพราะไปเรียนมา
ครับผม
เรียนที่ไหน
ฮะออกฟอร์ด ไม่มีมุกไม่มีมุก
ออกฟอร์ดออกหลงออกเหล็กไม่เลย
ไม่ <laughs> Okay, you know, it's really happening. Man is very happening. หลวงพี่แจ๊ส 4G. Okay, very good and the flowering harmony when I really string harmony man. Very good. อ้าวงงทำไมไรงง งงทำไม งงกันหมดเลย
ต่อ ฝรั่งโบกไม้โบกมือพูดต่อเลยพูดต่อเลย
Okay, you know,
ไม่เขาโบกมือให้มึงอะพอได้แล้ว
ค่ะประมาณนี้
ครับผม
พี่เก่งไรพานะครับ
ฮะเมื่อกี้ฝากถึงใครนะฮะ
ตัวแทนของเปรมฮะเผื่อมีตำรวจที่อยากจะดูผลงานเรา
มีผู้คุม
ครับผมเผื่อมีผู้คุมทางแบบ
โอเคนะฮะยังไงก็ต้องฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับผู้คุมที่ยืนอยู่ในรั้วนี้นะ
ผม
ถ้าสมมติว่าหนังเรื่องนี้ฉายออกไปแล้วผมเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวแทนของผู้ต้องหาด้วยว่า
ครับผม
คนที่เคยผ่านเรือนจำมาถ้าออกมาเป็นแผ่นซีดีแล้วก็เอาเข้าไปให้ผู้ต้องหาดูได้เพราะว่าคนเนี่ย สังคมก็ให้โอกาสเสมอ
ครับผมวันนี้พก
หน้าลายแบบนี้
ครับวันนี้พกมาเยอะไหมฮะ
อะไรนะ
วันนี้
มึงให้กูพกอะไรเนี่ย
ครับผมไม่พกตัวหนังมาเยอะไหม
มึงก็พยายามให้เขากลับตัวเป็นคนดีแล้ว
ไม่พกตัวหนังมาเยอะไหมถาม
พกมาเยอะก็มีเพื่อนๆที่คลองเปรมมาดูด้วย
โอเคครับผม
ซื้อบัตรดูกันบ้างนะครับหนังไทยจะได้เจริญรุ่งเรืองมากกว่านี้
ครับผม
อยากจะฟังเสียงพระเอกโต๊ดฮะ
ครับผม
ยืนให้โต๊ด
คือมาอยากใครอยากจะพูดอะไรก็พูดกันไป
ครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับ
ไอ้พวกหล่อเนี่ยเขาชอบอายวะ
ครับขอฝากด้วยนะครับหลวงพี่แจ๊ส 4G นะครับ
รับบทเราพิธีกร
ระแวงทำไมอ่ะ ไอ้พวกหน้าตาดีขี้
ครับผม 6 เมษายนนี้นะครับก็หาอะไรคลายเครียดกันนะครับ
ไอ้ หาอะไรคลายเครียด
มาดูหนังครับ
มาดูหนังเรื่อง
หลวงพี่แจ๊ส 4G ครับ
ในหนังรับรองว่า
หาแน่นอนครับครับผมแล้วก็สงกรานต์
เรื่องหน้า
มึงจะรู้เปล่าเรื่องหน้า
ตรงนั้นได้แหละ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับเพราะเดี๋ยวหนังเราจะฉายประมาณ2 ทุ่มกว่าๆนะครับใครที่มีตั๋วแล้วก็เข้าไปชมภาพยนตร์เลยใครน้องๆคนไหนที่ไม่เกี่ยวเดี๋ยวรอทางทีมงานเขาให้นะครับยังไงก็ไปอุดหนุนกันหน่อยเข้าวันที่6 เมษายนนี้นะครับผมบอกต่อด้วยว่าหนังสนุกแน่นอนใครที่ดูเสร็จแล้วก็ต้องบอกต่อด้วยนะครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้เราตั้งใจทำกันมากนักแสดงนะครับพี่ก็คุมแบบตรงเต็มที่นะครับแม้จะด่าเยอะไปหน่อยแต่ก็คุมทุกรายละเอียดนะครับ
ครับผม
เอ๊ะเมื่อกี้มีพี่ยิ่งยงเขาจะเอาดอกไม้มามอบให้พวกเราอ่ะ
ครับพี่ยิ่งยงยอดบัวงามแห่งเสียงสวรรค์พิชิตฝันช่อง 8
เขาเป็นใช่แล้วเปลี่ยนเป็นเสียงสวรรค์มหาชนแล้ว
มหาชนผมเลยผมหลุดมานาน
อันนั้นโดนไล่ออกไปแล้วไง
เปลี่ยนรูปแบบ
เขาจะเอาดอกไม้มาเอาใครจะเอาดอกไม้มอบกันไป
ปีนี้ท่านดูไม่ทันอย่าเสียใจ
ครับ
มกราปีหน้า3 เรื่องควบที่ศาลเจ้าพ่อเสือ
พี่ยงมาไหมฮะ
คุณยิ่งยงยอดบัวงามนะครับซึ่งสนิทสนมกับคุณพจน์อานนท์เป็นผู้ดูแลภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะแต่ไม่ได้กำกับนะครับ
พี่ยงขี้อยู่
พี่ยิ่งยงเข้าห้องน้ำนะฮะ มาถึงก็กินอย่างเดียวขี้แตกแล้วนะครับ
เอางี้ดีกว่าระหว่างรอพี่ยิ่งยงครับเรามีตัวอย่างหรือ teaser ภาพยนตร์เรื่องนี้บางคนอาจจะยังไม่รู้
จะดูเลยใช่ไหม
เราดูสดๆตรงนี้เลยพี่พศ
ดูยังไง
เดี๋ยว
หมดแล้ว
มาแล้วโอเคฮะเดี๋ยวเราลองไปชม
เลยมอบดอกไม้เลย
เสียงตบมือต้อนรับคุณยิ่งยงยอดบัวงาม รู้จักกับคุณพจน์
โอ้โหนี่รอตั้งนานช่อแค่เนี้ย
ก็ อวยพรให้ประสบความสำเร็จแล้วก็3 วัน100 ล้าน3 วัน100 ล้าน3 วัน100 ล้าน9 วัน9 ล้าน
3 วัน100 ล้าน เผาๆอย่าให้ถึงไวอย่าให้ถึง100 ล้านเร็วเดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่อง
เอาคุยรู้เรื่องสิครับ
3 วัน100 ล้าน
ครับผม
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ โอเคโชคดีด้วย
ไม่เถอะนึกว่าจะให้อะไรก็ขออวยพรให้คุณพจน์และก็ทีมงานประสบความสำเร็จ ทุกสิ่งอย่างที่หวังเอาไว้100 ล้านเร็วๆครับภายใน3 วันนะครับ
เย้
มอบช่อดอกไม้ให้กับพระเอกในเรื่องนี้คือคุณแจ๊สชวนชื่น นะครับ
อันนี้ฐานะเป็นปูชนียบุคคลในวงการนะขอบคุณมากครับยังไงก็อย่าลืมบอกต่อนะครับถ้าหนังสนุกนะครับ
เดี๋ยวตอนนี้เราจะประกาศผลผู้ชนะ
ใช่ครับ
ใช่เดี๋ยว ให้พวกเรายกมือหน่อย
ทีมไหนกัน
มีสองทีมคิดว่าทีมไหนเนี่ยเต้นได้ถูกใจหรือว่าเหมาะสมที่สุดให้ยกมือ
นะครับขอเสียงใครว่าทีมที่หนึ่งขอเสียงหน่อย
ขอเสียงกรี๊ดดังๆ
ทีมที่สอง
ทีมที่สอง
คะแนนเป็นเอกฉันท์
พวกเราดีกว่าใครว่าทีมที่หนึ่ง